เอาละครับผมอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงนี้ช่วงที่ 2 ใน Channel V Thailand I AM SIAM ของเรานั่นเองและอย่างที่บอกกันไว้นะฮะว่าวันนี้นะครับมีศิลปินมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะครับเจ้าของเพลงลมนั่นเองนะฮะที่เราได้ดูมิวสิกวิดีโอกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเสียงน่ารักน่ารักเสียงสวยๆนะครับยังนั่งอยู่ตรงนี้แล้วขอต้อนรับเลยนะครับ Katie Pacific ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี
สวัสดีค่ะ
่ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงแรกนี้เราคงต้องมาทำความรู้จักกันก่อน
ค่ะ
ถึง Katie Pacific ชื่อนี้เนี่ยนะครับมีความหมายนะ
ชื่อ Katie Pacific ใช่ไหมคะค่ะ
Katie Pacific เนี่ยหมายถึงอะไรมาจากไหนอย่างไรเอ่ยครับ
Katie Pacific คือจริงๆ อุ๋ยทำงานด้านอื่นๆเยอะ
อืม
แล้วก็หนึ่งในงานที่ทำก็คือเป็นเรื่องของการเปิดเพลงเป็นดีเจ
ครับ เป็นดีเจ
แล้วเราก็อยากจะเปิดเพลงตัวเองค่ะพี่เอก <laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเพลงตัวเอง
เราต้องมีอีกชื่อหนึ่งเราจะได้ไม่เขินอายเวลาที่เราจะเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อ๋อเออนะเวลาเราเป็นดีเจ
ใช่
เวลาเราเปิดเพลงแล้วบอกว่านี่เพลง
นี่เพลงของตัวเอง
โอ้
ไม่ work อ่ะ
ต้องเอาเป็นอีกชื่อหนึ่งแต่ถ้าบอกว่านี่คือเพลงของ
เออแล้วก็แบบว่า
Katie Pacific นะคะ
ผ่านๆใครไม่รู้
<laughs> นี่คือเหตุผลนะครับ
<laughs> จริงๆเป็นอะไรที่แบบเออคิดคิดคำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> อืม
พอมาดูรายชื่อศิลปินของพี่กฤช กฤษณาวาริน
อืม
ที่เป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ก็มีทั้ง Peacemaker ตอนนั้นเคนเนตแป๋วอย่างงี้
เออ อ่า
ด็อกเตอร์วาเลนไทน์
เออเขามีชื่อ
and Miss Love
แบบไอเนี้ยของเขานะ
ใช่ค่ะ แต่ละคนก็จะมีแบบแฟนซีนิดนึง
ทุกคน
Sleepless Society อะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์ของเขาอะเราก็คิด
อืม อ่าอ่า
คิดแบบเบเบไปเดี๋ยวจะไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ลองคิดเป็นชื่อเคที่เป็นชื่อที่เราชอบ
ครับ
ชื่อผู้หญิงที่เราชอบอะค่ะแล้วก็
อืม
พอ นามสกุลเพื่อนฮ่องกงบอกว่า ถ้าจะชื่อเคที่แล้วเนี่ย ก็เป็น Katie Pacific ไปเลยมันจะได้คล้ายๆสายการบิน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แล้วแปซิฟิกเนี่ยคืออุ๋ยใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียกับเมืองไทยซะเยอะ
แบบนั้นนี่เองเออ อ๋อดู
มันก็เลยเป็นแบบ it's your zone อะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็เลยแบบเอามาเสนอพี่กิตพี่กิตบอกโอเคนะ
โอเคนะ ก็เลยเป็น Katie Pacific มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นั่นเองอันนี้คือที่มาของชื่ออะไรชื่อจริงคือ
ใช่ค่ะ ชื่อจริงคืออุ๋ยจุไรรัตน์เกิดปัญญาค่ะ
นี่คือชื่อจริงเลยนะครับอ้าวละครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Katie Pacific เธอเป็นผู้หญิงที่มากไปด้วยคุณภาพ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ในด้านของการทำงานนะฮะทำอะไรมาก่อนหน้านี้บ้าง
ก่อนหน้านี้จริงๆแล้ว ร้องเพลงเป็นหลักร้องเพลงโอ้ถ้าเกิดย้อนกลับไปที่ออสเตรเลียนี่ทำตั้งแต่
ร้องเพลง
web design ทำงาน
อืม
Vodafone
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้เสียงก็จะเป็นงานพิธีกรงานดีเจ
ครับ
announcer
อืม
แล้วก็ร้องเพลงโฆษณา
โอ้โห
ร้องเพลงเมื่อก่อนเป็น wedding singer ฟังดูดี
อืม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 
ชอบแบบเป็น wedding singer
ครับผมจริงว่าอย่างนี้ก็เวลาร้องก็ต้องแบบยังไง
ค่ะที่ออสเตรเลีย ค่ะ เราก็จะ แบบ
Wedding Singer ก็
เหมือนเข้าไปยุ่งกับบ่าวสาวนิดนึงว่าอยากได้อยาก
แล้วมันต่างยังไงกับเวลาร้องแบบธรรมดาธรรมดาไหม
เราจะต้องไปรู้เรื่องของเขาอะค่ะ
อ๋อรู้เรื่องของเขาด้วย
เหมือนแบบจีบกันยังไงหรอ เราจะได้เลือกเพลงถูกเป็นที่มาของการมาเป็นดีเจค่ะพี่เอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออเราเลือกเพลงให้เหมาะกับ
เอ อ ใช
ตรงไหนยังไง่อืม
When I fall in love แบบเหมือนแบบตอนนั้นจีบกันด้วยเพลงอะไรหรือว่าใครจีบใครก่อน
เออ อ่า
เพลงนี้เรา
เราก็ต้องเอาตรงจุดนั้นอะ
ใช่ แล้วมาเป็นเซอร์ไพรส์ให้เขาบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ <laughs> เออดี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 ทำงานมาเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับหลายๆหลายๆรูปแบบนั่นเอง
<laughs> สนุกสนุก <laughs> ค่ะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้เสียง
อืม
มาเรื่อยๆ
อืมฮึอ่ะส่วนที่เมืองไทยนี่คือกลับมาก็มาทำงานอัน
ค่ะ เมืองไทยจริงๆ กลับมาตอนแรกมาทำ web design มาทำที่ Bakery Music แล้วก็มาทำแต่ว่าไม่ได้ร้องเพลงนะคะมาที่
อ๋อ อืมฮึ
Bakery Music แล้วก็ที่GMM Grammy ก็ไม่ได้ร้องเพลงเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็มาเริ่มใช้เสียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็มาทางนี้เรื่อยๆเลยอะค่ะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน อ๋อ อ้าวแล้วเกิดขึ้นมาเป็นโปรเจกต์นี้ของเราได้อย่างไรเอ่ย
อัลบั้มเต็มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Morning Star
Morning Star ใช่ค่ะจริงๆแล้วเป็นคนทำอะไรช้าๆค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าสนุกสนานกับการทำพอตอนแรกเริ่มไปเป็นดีเจแล้วก็สนุกกับการเป็นดีเจ
ครับผม <laughs> อืม อืม
ก็ทำไปอยู่พักใหญ่ๆเลยที่
อืมฮึ
Fat Radio แล้วก็
อืม
ตอนหลังก็ เหมือนกับพอน้อยตรงนั้นมาแล้วก็เป็น announcer เหมือน
อืม
announcer ก็คือเหมือนลงเสียง spot อะค่ะ
ลงเสียงอืม
แล้วมันกลายเป็นว่าพอเรามีเวลาเพิ่มขึ้น
ครับ
งานมันก็เข้ามาเยอะขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เอ๊ะมันก็เหมือนเวลาเราจะน้อยลงที่จะมาทำอัลบั้มแต่จริงๆเนี่ยคุยกับพี่กิตไว้นานแล้วว่า
อืม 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 อืม
จะทำอัลบั้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าก็ได้เวลาลงตัวหาเวลาได้
นานเหลือเกิน <laughs> ลงตัวเป็นปีนี้ใช่ค่ะ
<laughs> หา ลงตัวหาเวลาได้ที่จะต้องได้ทำแล้วเอาพี่
ปีชงพอดีเลย
มีชงด้วย
<laughs> ชงตั้งแต่ต้นปีเลย
โอ้โหเหรอจริงเหรอ
จริงหลบหล่นบันไดมาตั้งแต่ขั้นแรกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อะแล้วก็เลยเลือกปีนี้
เลือกปีนี้แหละ
<laughs> นะออกอัลบั้มของเราเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับผมให้พูดถึงคอนเซปต์แล้วก็แนวของ Morning Star นี้หน่อยโป
ของ Morning Star ใช่ไหมคะ
รเจกต์นี้เนี่ยครับผม
คือจริงๆก็ดีเหมือนกันค่ะในความรู้สึกของอุ๋ยว่าจริงๆคุยกับพี่กิตมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมาออกปีนี้เหมือนกับว่าไอ้ตอนนั้นที่เราอยากทำกับตอนนี้ที่เราอยากทำไม่เหมือนกันเลย
อ้าวเป็นยังไงอะฮะ
เหมือนตอนนี้มันตกตะกอนมากขึ้น
อืม
ก็คือเป็นเพลงสไตล์ถ้าจะเรียกก็คือ lazy listening
Lazy listening
ใช่ค่ะเหมือนแบบ
ฟังดูขี้เกียจขี้เกียจ
ประมาณนั้นเลยแบบว่า อย่างเงี้ยตลอดเวลา
นอนอยู่เฉยๆอืม
อยากจะชวนให้คนแบบ อย่าเครียดมากอย่าแบบว่าทำงานจนลืมที่จะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดเพลงฟังบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ สบายสบาย
สบายๆแต่เมื่อก่อนนี้คือเพื่อนสครับชวนไป featuring ก็จะเป็นแบบว่า
อืม
ร็อก
อ่า
ไป featuring กับคนคนอื่นๆก็จะเป็น dubstep บ้างเป็นแบบว่า
โอ้โห
Tribute Kidnapper ก็จะเป็น
อืมอืม
เหมือนกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกเราก็ชอบแต่พอตอนเนี้ยแก่หรือเปล่า
ครับ อืม โตขึ้นโตขึ้นใช่โตขึ้นเวลาผ่านไป
<laughs> เอาโตขึ้นโตขึ้นเออเราโยคะแล้วโยคะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โตขึ้น เออเราจะแบบว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ละอันนี้ก็ต้องแบบสบายๆหน่อย
<laughs> ค่ะ สบายสบายแล้วก็
Lazy Lazy
จริงๆชอบฟังแจ๊สมากๆมาตั้งนานแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็คุยกับพี่กิตค่ะว่าอยากจะทำเพลงสไตล์แบบว่าสบายๆ
อืม อืม
อยากจะได้แจ๊สค่อนข้างแบบเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กิตก็บอกว่าก็
อืม
negotiate กันมีดิสโก้บ้างได้ไหมล่ะฉันเบื่อแจ๊ส
อ่า เออนี่
<laughs> เดี๋ยวคนฟังเขาจะแบบว่า
<laughs> ด้วยกันด้วยกัน
ง่วงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยมาเป็นเพลงนี้
ใช่ค่ะ
เอาเพลงนี้เลยซึ่งเลือกเพลงลม
เลือก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นเพลงเก่าใช่ไหมครับผมอ่าฮะ
ถูกต้องค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ค่ะก็คือ
อืม
อุ๋ยมาค้นพบว่าตัวเองชอบที่จะ ร้องเพลง cover เพราะว่าชอบ
อืม
สไตล์ลิซ่าโอโนะหรือว่าโอลิเวียองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา
ครับ อืม อืม
enjoy กับการที่ได้ร้อง
อืม
cover กับพี่กฤษมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วพี่กฤษเนี่ยส่งเพลงมาทีไรแล้วเราอึ้งเราจะงงว่านี่มันคืออะไรแบบพูดไม่ค่อยเก่งแล้วเป็นสวิงแจ๊ส
อืม อืม ซึ่ง
แล้วแบบจริงดิแล้วเวลาเราร้องเราสนุกสนานกับตรงนั้นนะคะ
อืม
ก็เลย เป็นเพลงที่เป็นเพลง cover ซะเยอะ
เพลงเก่าอืมอืม
ซะเยอะอะค่ะแล้วก็เพลงลมเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงที่อุ๋ยชอบมากก็คือจริงๆชอบพี่สุเมธกับพี่ปังเพราะว่าเป็นแนวแจ๊ส
อืม ครับ อือหือ
แล้วตอนนั้นอยู่ออสเตรเลียค่ะก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่
อืม
หาฟังไม่ค่อยได้ถ้าเป็นศิลปินไทย
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นนะคะ
ที่นู่นใช่ไหมครับอืม
ก็เลยเลือกหลายเพลงที่เป็นพี่เมฆกับพี่ปังแล้วพี่กิตก็เลือกเพลงนี้
อืม อืม
ส่งกลับมาเป็นดนตรีแล้วก็ลุ้นนี่คือเพลงของใครนี่คือเพลงอะไรสักพักใหญ่ๆก็โอ้นี่คือเพลงลม
<laughs> อืม
<laughs> แล้วก็ดีใจมากใช่ค่ะ
ที่เรา ที่เรารู้จัก
ค่ะ
นี่ก็ได้เอามาเป็นแบบนี้แนวนี้เป็นแจ๊สผสมกับ
ใช่ค่ะ ซาลซ่าด้วยแล้วก็บอสซ่าค่ะแล้ว
ซาลซาด้วยบอสซาด้วยโอ้โหชอบเลย
ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ชอบเลยชอบมากค่ะแต่ร้องยากมาก
เออ <laughs> ร้องเออกำลังจะถามว่าเป็นไงว่าเวลาร้องต้อง
มี range ของคือด้วยความเป็น range ของพี่เมฆกับพี่ปังอะค่ะ
อืมอืม
ต่ำมาก
อืม
สูงมาก
อืม
ไอตอนที่ขึ้นแรกๆจะต่ำมากตอนที่แบบ
ครับ
ขึ้นไปก็จะสูงมากแล้วก็พี่กิตทำให้เป็นเร็วขึ้นด้วย
อืม อ๋อ
ทีนี้ เรื่องของลมเลยอะค่ะ <laughs> เป็นเรื่องของลมเลยอะค่ะ
<laughs> อ๋อ
เราต้อง
ลมในการร้อง
ใช่ค่ะลมในการร้องค่ะ
อืมต้องให้ได้ให้ทัน
ใช่ค่ะ
สูงต่ำต้องให้ได้ด้วยเหมือนกัน
สูงต่ำต้องให้ได้
นะต้องมีการตีความ เนื้อหาเพลงใหม่ไหมหรือยังไงเอ่ย
ประมาณนึงค่ะพี่เอกเพราะว่า
ด้วย
เวอร์ชันเก่าเนี่ยเศร้าถึงขั้นแบบว่า
อืม
มันช้าด้วยแล้วก็
อืม
ด้วยเสียงของพี่เมธด้วยมันจะแบบเหมือนน้ำตาจะไหลออกมาเลยแต่อันนี้ดูจะแบบ
ครับ อืม อาสบายๆโยกได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนมาตีความใหม่ว่าเอาน่ะ เพราะว่าเราอยากจะให้มันเป็นอะไรที่แบบ relax ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สบายๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดีไซน์ไอ้ตรงชิตเปเปีย
ครับ อืม relax เพิ่มขึ้นเลย
ให้ไปกับลม relax ขึ้น แต่ก็เหมือนเดิมนะ
นะครับ
เธอก็ยังอกหักอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เนื้อหาในตรงนั้นนะครับอ้าวล่ะครับอันนี้ถือเป็นโปรเจกต์แรกเลยของ
ค่ะ ค่ะ
Lazy Music ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Lazy Music Label ใหม่ของพี่กฤช
อืม
กฤษณาวารินเนี่ยค่ะ
นี่เป็นไงความรู้สึก
ความรู้สึกใช่ไหมคะ ดีใจค่ะเพราะว่า
อืม
ก็หลายๆคน ที่ค่ายด้วยก็ลุ้น
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากพี่กฤษตอนนี้ ที่ Work Gang อะค่ะ ก็ทำ ไม่ว่าจะเป็นโปเตโต้โทนี่ผี
อืมครับ
แล้วก็โรสลินทิป
ครับ
Lazy Sunday เองก็จะมีแบบคือหลายๆแนว
อืม อืม
แต่ว่าพี่กิตจะมีเพลงแนว Lazy listening easy listening เนี่ยค่ะ
ครับ
เยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลย
ใช่
ก็หลายคนก็อยากจะให้แบบว่าจัดพื้นที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบว่าโปเตโต้เขาก็ซื้อไปฟังนะ แต่ว่า
อืม
เฮ้ย จะไปทัวร์ด้วยกันไหม <laughs> มันก็จะแบบ
ยังไงดีล่ะ Potato กับ Lazy เออก็ได้ได้ไหมเออก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะแบบยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีไหม <laughs>
<laughs> แต่ว่าพี่กิตเองก็บอกว่า ตัว Lazy Sunday Project ของเขาอะค่ะเขาก็
อืม
คงจะอีกนานถ้าเกิดจะทำที่จริงๆเขาประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่ทำต่อแล้วก็คือทำ1 กับ2
อืม อืม อืม
แล้วก็เลยหลายๆคนก็เลย request ว่างั้นทำ Lazy Music สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เลย
ก็เลยเป็น label ใหม่ขึ้นมาค่ะ
อันใหม่กับ Lazy Music
ใช่ค่ะ
ซึ่งมี Morning Star นี่แหละนะครับเป็นโปรเจกต์แรกนะครับของค่ายนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมิวสิกวิดีโอออกมา
ค่ะ
ตามออกมากับเพลงลมนี้นะครับโอ้โหภาพสวยมากๆถ่ายทำที่ไหนยังไงเอ่ยครับผม
ค่ะ ไป2จังหวัดค่ะถ่ายทำกันประมาณ4วัน
อืม
เพราะว่าเราอยากเที่ยวค่ะ
อืม <laughs> อยากให้ได้ภาพที่สวยที่สุด
<laughs> เห็นไหม lazy <laughs> lazy ตลอดเวลาเลย คือเราไปที่สวนผึ้งที่หนึ่งค่ะ
อืม
เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศแล้วก็พวก
สวนผึ้งนี่
ของเล็กๆน้อยๆที่มันน่ารัก prop น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้กำกับเขาอยากจะได้ภาพที่เป็นมุมเขียวๆกว้างๆเพื่อให้คนรู้สึก relax
อ๋อ อ่า
ไปด้วยก็เลยไปที่มวกเหล็กอีกที่หนึ่งค่ะ
อื ม
ไปยืนตรงนั้นไม่ร้อนเลยค่ะ
ไม่ร้อนไหมครับ
<laughs> ไม่ ร้อนเลย
relax lazy เลยนะฮะ4 วันเต็มๆเลย
4 วันค่ะประมาณ
โอ้โห
แต่ว่าแยกเป็น2ทริปอะค่ะ
อ๋อนะฮะก็ได้ภาพสวยๆมาในเพลงนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
feedback เป็นอย่างไรบ้างหลายๆคน
feedback ตอนนี้ดีดีดีมากค่ะก็เพิ่งจะรู้ว่า
อืม
มีคนรออัลบั้มเต็มอยู่เยอะมาก เพราะว่าจริงๆอุ๋ยไม่ได้หยุดร้องเพลงก็คือร้องมาเรื่อยๆ
อืม ครับ ลองมาเรื่อย
ทั้งเพลงโฆษณาด้วยแล้วก็เพลงเราในส่วนของเราเราสนุกไงฮะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขารวมให้เรารวมเป็นอัลบั้มอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
ไม่ใช่ว่าแบบไปร้องในโปรเจกต์นี้ทีนึงโปรเจกต์นี้ทีนึงหรือโปรเจกต์นี้ทีนึงเขาก็บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่โปรเจกต์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรวมปุ๊บก็จะมีแบบตอนนี้มีแบบคนฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ <chuckles> อืม
ซื้อไปฟังแล้วก็แบบ contact มาทาง
อืม
Instagram เพื่อที่จะขอซื้อเพิ่ม
โอ้ดีจัง อืม
ไปแบบให้ญาติๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นู่นอืม
ก็ค่อนข้างดีใจ
ก็ถือว่า happy
ค่ะ
มากๆเลยนะฮะโอเคเห็นได้บอกว่าถ้าซื้ออัลบั้มนี้เนี่ยเหมือนได้ร่วมทำบุญกับเคที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ยังไงเอ่ยครับ
ถ้าเกิดซื้อผ่านทางแกรมมี่นะคะ
ครับ
ก็เราเคยจัดกันมาแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคนฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์
อืม
แล้วก็
อือฮึ
มีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยทำอีก เป็นการร่วมทำบุญนะคะ แผ่นละ 40 บาท
อืม
ถ้าเกิดสั่งซื้อผ่านทาง
อืม แกรม
Work Gang คือจะเดินขึ้นไปเลยก็ได้ที่ชั้น
อ่า ครับ
32
ครับผม
ที่ Work Gang ช่วงเวลาปกติ
อือฮึ อืมช่วงเวลาปกตินะที่เขาทำการกัน
<laughs> ช่วงเวลาปกติทำงานค่ะ
นะแกรมมี่ก็ทำการกันประมาณเริ่มกี่โมง
ค่ะ 10 โมงก็จะดีค่ะ 10 โมง10 จริงๆ
<chuckles> 10 โมงไป โอเค
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ
นะครับ
หรือว่าจะเป็น facebook.com/workgang ก็ได้ค่ะ
อืม
40 บาทนี้ก็จะหัก ไป มอบให้กับบ้านกึ่งวิถีค่ะ ซึ่งตอนที่เราติดต่อเข้าไปเนี่ยเขาดีใจมาก
อืม เนาะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีใครติดต่อไปเลย
โอ้โฮตรงรังสิตเนาะใช่ไหม
แล้วเขาก็ ตรงปทุมค่ะ
กึ่งวิถีเออ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อตรงปทุมโอเค
เป็นเกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่เป็นคนไข้
อืม
โรคจิต อ่อนๆค่ะ
อืม
อ่อนๆ แต่ว่าไม่มีญาติดูแล
เพราะฉะนั้นเราได้ร่วมทำบุญกันถ้าได้ซื้ออัลบั้มชุดนี้ลองดูนะครับผมลองเข้าไปดูได้โอเค
ค่ะ ค่ะ
step ต่อไป
step ต่อไป
กับเพลงต่อไปยังไง
อ๋อเพลงต่อไปใช่ไหมคะที่จะโปรโมท
ของเราครับผมอือฮึครับผม
น่าจะเป็นร่มกันเหงาค่ะ
เขามีทั้งหมด15เพลงใช่ไหมครับชุดนี้อือฮึ
มี 15 เพลงค่ะ
ร่มกันเหงา
ร่มกันเหงาเป็นเพลงใหม่เลยที่ไม่ใช่
โอ้ ครับ
cover ค่ะ
อือฮึ
ก็ตามชื่อเลยค่ะ ร่มกันเหงา
ครับ
<laughs> คือสำหรับคนที
เหงาเหรอ่
แบบ มองไปแล้วแบบ อุ้ยเขาจับมือกันเราก็แบบแล้วมือเราจับกับใคร
อา
เราอยากจะได้ร่มคันหนึ่งมากันเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากันความเหงาเราโอ้ อาวันนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเพลงนี้โอเคครับก็ยังไม่ให้ไปไหน <chuckles> เพราะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะได้ฟังกันแบบสดๆด้วย
<laughs> ค่ะ อู้ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในรายการของเรานะครับ Katie Pacific